คือหนูอะกลัวเขาละเมอตอนเนี้ย
คุยรู้เรื่องไงอายุสิบสองอ่ะคุยรู้เรื่อง
เขาคุยรู้เรื่องปกติค่ะแต่เขาเป็น
ใช่นั่นแหละ
คนละคนเป็นคนละเมอไงฮะ
ใช่ค่ะ ตอนเนี้ยหนูกลัวตรงนี้เพราะว่า ตอนที่นาฬิกาลูกสาวหนู
เดิน แล้วรอพอเขาบอกว่าไง
เห็นลูกเขาบอกเขาจำได้
ครับ
เดินออกไปเหรอออกจาก
เดินออกไปแต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่จับตัวไว้
อืม น้องเขาละเมอบ่อยมากเลยครับ
แต่ช่วงนี้ไม่แต่ก่อนเนี่ยลุกลุกตีสามตีสี่ลุก
ครับแล้วเดินออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่เคยเดินออกไป
อืมครับ
ตื่นก็ไม่ต้องไม่ละเมอแล้วดิงั้น
ฮัลโหลไว้ หนูนาฬิกาหนูปลุกกี่โมงลูก ไม่เอานาฬิกาเวลาหนูปลุกกี่โมง
ปลุกปั๊บก็ต้องตัดละเมอออกไปก่อนนะ
พี่ยาบอกวิ่งออกไปข้างนอกแล้ว
เอาเอาลูกมาก่อนเดี๋ยวจะส่งลง
ตุ๊ก
ไลน์
เขายังเดินสวนกับพี่หน้าห้องน้ำไปเลยอ่ะ แต่คน
นี่แต่นี่เดินออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เรื่องละเมอเนี่ยเขาเคยครั้งหนึ่งอะค่ะ
ละเมอ
คือแบบ
ละเมอบ่อยมาก
ใช่
ละเมอเดินออกไกลใช่ไหม
แต่เรารู้ตัวไงเขาเดินถามอะมินนี่หนูหนูลุกไปไหนเอ้าก็พ่อใช้หนูนี่
ครับ
ทำไมจะ
อืม
แล้วเขาก็เดินกลับมานอน
อืม
น้อง ตอนเช้าเห็น
พี่จะอยู่อยู่อยู่แม่เลยครับตามพ่อ อยู่เพื่อนแม่เนี่ย
น้องน้องเขาเรียนที่ไหนครับเนี่ย ท่าพุทรานะ ไปทางนู้นเลยนะ
ครับ
อืม ฮะ
ครับ
เห็นชุดนอนเดินไปทางไหนอะพี่
นี่ผมเห็นตรงสะพานเนี่ยแหละวิ่งเลย
อ๋อตรงสะพานเนี่ยนะ
ครับ
น้องเขาวิ่งไปเลยนะแต่มีรถข้างหน้าดักรอไหม
วิ่งไปเลย
มีรถพี่หญิง
มันก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าผมก็เห็นแต่แค่รถมัน สวนกันอย่างเงี้ยรถมันออกเข้าออกเข้าเนี่ย
อืม น้องเขาผมผมแบบไหนครับผม
ก็มันมืดนะมันมืดอ่ะ มันมืดอยู่นะ
ครับ
มันยังไม่สว่างนะ
แต่ว่าใช่น้องแน่นอน
ผมก็ไม่มั่นใจนะผมก็ไม่มั่นใจนะ
อืม ครับ
เพราะว่าผมไม่เห็นหน้า ผมเห็นแต่ข้างหลังนะ
ครับผม
เพราะตัวกันแบบนี้นะ
อืม โอ้ตรงนู้นเลยนะ
ใช่ตรงสะพานนู่น ตรงสะพานนู่นนะผมเห็นแล้วเพราะผมก็มองดูเห็นแค่วิ่งอ่ะ
ครับตอนกี่โมงครับพี่
โอ้ยหกโมงสิบนี่แหละ
หกโมงสิบนาทีนะ
ครับประมาณนี้แหละ
อืมน้องเขาเดินอาการเหม่อเหม่อลอยไหมครับพี่
ไม่ใช่ผมไม่เห็นว่ารถมันออกเยอะไงรถรถมันออกเยอะเนี่ยคือก็
อ๋อ
แค่มองแค่เห็นเฉยนะ
อ๋อครับ
ผมก็แค่นั้นแหละ
แต่เราไม่รู้ว่าน้องนึกว่าน้องเขาออกกำลังกายใช่ป่ะ
ก็ ใช่คนออกกำลังกายแล้วก็คนไปทำงานด้วยไงก็ผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ ครับผม
ถ้าถ้าผมออกจากจริงๆอ่ะผม จำหน้าเขาได้คนเนี้ยเด็กคนเนี้ยจำได้หมดเลยเพราะว่าเคยเปิดให้เขาประจำนะ
อืม ครับ ครับผม ครับเบื้องต้นนี่เราเจอน้องเขาหรือยังครับเนี่ย
ครับได้รับแจ้งจากผู้ปกครองครับว่าพบเด็กที่บริเวณตลาดนัดจตุจักรครับ
อืมตอนนี้เด็กปลอดภัยดีฮะ
เด็กปลอดภัยดีครับ
น้องนี่เขามีอาการแบบการดี
ได้รับแจ้งจากผู้ปกครองว่ามีอาการละเมอครับ
ละเมอออกจากบ้านใช่ไหม
ครับ